วสันต์ได้เวลาเลิกงานแล้วเรากลับบ้านกันเถอะนะ
อ๋อครับพี่
ไป
พี่ เขา มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับเห็นเขานั่งเศร้าๆอยู่เราลองไปช่วยเขาดูไหมครับ
ตอนนี้มันเลิกงานแล้วนะวสันต์
เราลองไปช่วยเขาดีกว่าพี่ไม่เป็นไรหรอก
เอางั้นไปเราไปช่วยกันไปโอเค
สวัสดีครับคุณพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ทางกระทรวงยุติธรรมเรามีภารกิจให้การช่วยเหลือประชาชนหลายด้านนะครับเชิญคุณพี่เข้าไปคุยข้างในกระทรวงก่อนครับเชิญครับ เชิญครับ
กระทรวงยุติธรรมของเรานะครับมีบริการช่วยเหลือประชาชนในหลายๆด้านนะครับ ในด้านที่หนึ่งก็คือการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการดำเนินคดีนะครับผมแล้วก็ด้านที่สองครับการ ขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ แล้วก็ด้านที่สามนะครับการช่วยเหลือนะครับ ผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับผมแล้วก็ ด้านที่สี่ด้านสุดท้ายนะครับ การช่วยเหลือในเรื่องของการสนับสนุนให้ความรู้กฎหมายแก่ประชาชนนะครับ
และนอกจากนั้นนะครับทางกระทรวงเรายังให้บริการให้คำปรึกษากฎหมายการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์การแจ้งสิทธิผู้ต้องหาในการสืบสวนในคดีอาญา การติดตามค่าตอบแทนผู้เสียหายหรือค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาและการคุ้มครองพยานในคดีอาญาด้วยนะครับคุณพี่
คุณพี่คะ เรายังสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางสายด่วนกระทรวงยุติธรรม กด 1 4 ตัว และกด 77 ให้บริการฟรี 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้คุณพี่มีอะไรให้น้องช่วยคะ
ต้นไม้ตาย